สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่กันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอักษรสามหมู่นะคะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะตามคุณครูมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับอักษรสามหมู่ของเรานะคะอักษรหมู่แรกนะคะได้แก่อักษรสูงนั่นเองค่ะ หมู่ที่สองนะคะได้แก่อักษรกลางค่ะและอักษรหมู่ที่สามก็คือ อักษรต่ำนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละหมวดหมู่นะคะมีอะไรบ้างมีความสำคัญยังไงนะคะประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอักษรหมวดแรกนะคะคืออักษรสูงนั่นเองค่ะอักษรสูงของเรานะคะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวค่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะมีขอขวดขอไข่ชอชิง หอหีบผอผึ้งสอเสือทอถุงฝอฝา สอฤาษีสอศาลาและถอฐานนั่นเองนะคะหลักการจำค่ะหลักการจำง่ายๆของอักษรสูงนะคะ เป็นดังนี้เลยค่ะเห็นไหมขวด ของ ฉัน ห่อ ผ้า ใส่ ถุง ฝาก เศรษฐีอ่าเศรษฐีนะคะนี่คะมีสอปฤษี สอศาลาและถอฐานนะคะนี่คือหลักการจำนะคะ เราต้องอจำให้มันเป็นเป็นกรแบบนี้นะคะเราจะได้จำง่ายเนาะค่ะไปดูอักษรต่อไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับอักษรกลางนะคะอักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวด้วยกันค่ะอักษรกลางประกอบไปด้วยมีอะไรบ้างคะมีกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดา ตอปะตักบอใบไม้ปอปลาและออ่างค่ะหลักการจำง่ายๆนะคะหลักการจำง่ายๆได้แก่ ไก่ จิก เด็ก ตายเด็กตายบนปากโอ่งอ่านี่หลักการจำง่ายๆนะคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองค่ะไก่ก็คือกอไก่นะคะจิกก็คือจอจานเด็กก็คือดอเด็กตายก็คือตอเต่าอันนี้เด็กใช่ไหมเราเวลาเราออกเสียงเราออกเสียงเป็นดอชดาดอชดาก็คือออกเสียงดอก็คือเด็กนั่นเองเนาะอ่ะใต้อ่ะตอตอประตักนะคะออกเสียงตอเหมือนกันนะคะบนก็บอใบไม้ปากก็ ปอปลาและโอ่งก็คือออ่างนะคะนี่คือหลักการจำง่ายๆของอักษรกลางนั่นเองค่ะไปดูหมวดต่อไปเลยค่ะ อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำของเรานะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนั่นเองนะคะ จากอักษรสูงกับอักษรกลางไปแล้วใช่ไหมคะ ที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็นอักษรต่ำก็จะเยอะหน่อยเนาะแต่อักษรต่ำของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นต่ำเดี่ยวและต่ำคู่ค่ะ แต่เรามาดูอักษรต่ำทั้งหมดก่อนนะคะว่า ยี่สิบสี่ ตัวประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างนะคะ ตัวที่หนึ่ง งองูค่ะ ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬาลอลิง พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอละคัง ฟอฟอฟัน ทอทหาร ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทง สอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ ฮอนกฮูกอ่ะทั้งหมดนะคะมี ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการแบ่งต่ำเดี่ยวและต่ำคู่มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ อ่ะอันแรกนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวของเรามี สิบ ตัว อักษรต่ำเดี่ยวของเราก็คืออ่ะมันจะอยู่เดี่ยวๆโดยที่ไม่มีคู่เคียงของมันเลยนะคะ ก็จะมีงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา และลอลิงค่ะอ่าหลักการจำนะคะ หลักการจำของอักษรต่ำนะคะ อันแรกเลยค่ะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม รี โรกอ่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลกนั่นเองค่ะ นี่คือหลักการจำในอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวนะอ่ะไปดูต่ำคู่กันเลยค่ะ ค่ะ อักษรต่ำคู่ของเรานะคะ มี สิบสี่ ตัวด้วยกันค่ะ อักษรต่ำคู่ของเรานะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ มีค่ะ พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทง ซอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ และฮอนกฮูกค่ะอ่ะ มาดูหลักการจำในอักษรต่ำคู่นะคะ พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อ่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ แต่ แต่ยังไม่จบนะคะ ใน อ่า แต่ละตัวมันมีอักษรแฝงอยู่ด้วยนะคะ เช่น อันแรก พ่อ เห็นไหมคะ พ่อพอพานใช่ไหมคะ พอพานก็จะเป็นพอสำเภาแฝงอยู่ก็คือออกเสียงพอเหมือนกันนะคะ ค่ะค้าคอควายใช่ไหมคะออกเสียงคอเนาะก็จะมีคอค้น คอละคังนะคะเป็นตัวแฝงอยู่นะคะอักษรแฝงอยู่เนาะ อ่ะฟอฟันไม่มีเนาะฟอฟันเป็นตัวเดียวนะคะ อ่ะทอทหารใช่ไหมคะทองทองก็คือทอทหารนะคะทอทหารอักษรแฝงก็คือทอนางมณโฑค่ะ และทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ ทอธงด้วยค่ะนี่คือออกเสียงทอนะคะทอนางมณโฑทอผู้เฒ่าทอธงทอทหารนะคะเป็นอักษรแฝงอยู่ในเสียงทอเนาะ ซื้อนะคะซื้อเราไม่มีเนาะต่อไปช้างค่ะช้างก็คือชอช้างใช่ไหมคะชอช้างก็คือออกเสียงชอเชอใช่ไหมคะชอเชอก็เป็นอักษรแฝงนะคะออกเสียงชอเหมือนกันเนาะสุดท้ายก็คือห่อฮอนกฮูกนะคะไม่มีตัวแฝงนะคะอ่ะทั้งหมดนะคะทั้งหมดนี้คืออักษร อ่ะไตรยางศ์อักษรสามหมู่ของเรานะคะอ่ะมันเป็นพื้นฐานนะคะที่เด็กๆต้องรู้ก่อนเนาะว่าอักษรแต่ละตัวนะคะ อ่ามีตำเดียวตำคู่กลางสูงแบบนี้นะคะเพราะว่าในการที่เราจะมาผันวรรณยุกต์นะคะเราจะต้องแยกอักษรให้ได้ก่อนเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปคุณครูค่อยมาสอนเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะแต่สำหรับคลิปนี้ให้เรียนรู้อักษรสามหมู่ไปก่อนนะคะว่าแต่ละประเภทนะคะมีหมวดหมู่อย่างไรนะคะมีอักษรอะไรบ้างอยู่ในหมวดหมู่นั้นๆนะคะให้เด็กๆนะคะฝึกท่องจำไว้นะคะเพราะว่าคลิปต่อไปคุณครูจะมาสอนในการผันวรรณยุกต์อักษรแต่ละหมวดหมู่กันค่ะแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะคุณครูนะคะมีคลิปนะคะมีคลิปเพลงนะคะมีคลิปเพลงไตรยางศ์อักษรสามหมู่ให้เด็กๆฟังเพื่อ หลักการจำง่ายๆนะคะเพลงค่อนข้างสนุกสนานมากๆเลยนะคะยังไงคุณครูฝากให้เด็กๆฟังเพลงด้วยนะคะอาจจะจำได้ง่ายกว่าการที่ครูอธิบายไปเพราะเด็กๆชอบฟังเพลงอยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปแค่ตรงนี้นะคะไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่ หนูหนูควรจำให้ดี ร้องเพลงฝึกจำเร็วรีสูงต่ำกลางมีรวมสี่สิบสี่ตัว แยกได้อย่างไรให้ชัวร์แยกได้อย่างไรให้ชัวร์อักษรทุกตัวมีบ้านของมัน ไปดูอักษรกลาง อักษรกลางสมาชิกมีน้อยกระจายร้อยเก้าตัวเพื่อน ลอท่องจำให้ดีนะเออ ท่องจำให้ดีนะเออไก่จิกเด็กตายบนปากองเอ๋ยอีกสองตัวท่องไว้ให้เคยอีกสองตัวท่องไว้ให้เคยชดาปตากเผยจำให้หมดเก้าตัว ไปดูอักษรสูง อักษรสูงหมู่นี้มีสิบเอ็ด วลีเด็ดช่วยหนูจำที ที่เศรษฐีฝากขวดของลือสีใส่ถุงให้ฉันท่องแล้วฝึกจำให้มัน ท่องแล้วฝึกจำให้มันเพราะสิบเอ็ดตัวนั้นคืออักษรสูงเอ่ย ไปดูอักษรต่ำอักษรต่ำมีมากถึงยี่สิบสี่จำไว้ให้ดีมีต่ำเดียวต่ำคู่ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัด งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกเป็นตำเดียวสิบตัวเหลือต่ำคู่อีกสิบสี่ตัวเหลือต่ำคู่อีกสิบสี่ตัวท่องให้ชัวร์ดูพร้อมพร้อมกันชอช้างซอโซชอเชอชอช้างซอโซชอเชอคอควายคอคนคอระฆังตีดัง ทอนางมันโทรมาตามทอผู้เฒ่าไทยถามทอทหารมาทำไม ทอทงตอบแทนทันใดมหาพอพานฟอฟันพอสำเภา ตัวสุดท้ายไม่เบาหอนกฮูกบินเข้าครบยี่สิบสี่เอ่ยอักษรสามหมู่นี้ที่ควรรู้ หนูหนูจำได้ไหมเอ่ยท่องจำให้คุ้นเคยไตรยางไทยเอ่ยจำง่ายนิดเดียว